เด็กชายคนหนึ่ง ช่วยหญิงชราที่ร่ำรวยจากอุบัติเหตุโดยไม่รู้เลยว่า เธอคือคนที่ซ่อนความลับดำมืดเกี่ยวกับอดีตของเขาเอง คืนหนึ่ง เมื่อกล่องปริศนาถูกเปิดออก ทุกอย่างในชีวิตของเขาก็พังทลาย ใครกันแน่ ที่อยู่เบื้องหลังไฟไหม้บ้านในคืนนั้น และหญิงชราคนนี้เป็นยายที่แท้จริงหรือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตเขา เมฆฝนเรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่า ความรักและความลับ ว่าสองสิ่งนี้ต่างกันตรงไหน กล้องถ่ายภาพยนตร์ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่า บางครั้งคนที่ช่วยเราอาจคือคนที่ทำลายเรามากที่สุด เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะแปะ เด็กชายชื่อนนท์นั่งกอดเข่าภายใต้เพิงไม้เก่า ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหนาวเย็นที่แทรกเข้ากระดูก เสื้อผ้าที่เขาใส่เปียกปอน เท้าเล็กๆเหยียบพื้นดินโคลนเหนียวหนืด กลิ่นสาบชื้นของน้ำขังลอยอบอวลในอากาศ นนท์หิวจนท้องร้อง แต่เขาไม่มีเงินแม้แต่เหรียญเดียวในกระเป๋า ในมือมีเพียงขนมปังเก่าที่เขาเก็บได้จากถังขยะ ทันใดนั้น เสียงกรีดดังขึ้นจากถนนใหญ่ไม่ไกล เสียงเบรกดังเอียดจนฟังแล้วขนลุก นนท์หันไปเห็นหญิงชราร่างท้วมในชุดสูทธรรมดา นอนอยู่บนพื้นถนน เลือดซึมออกจากหัวเข่าของเธอ ข้างๆมีถุงของใช้หล่นเกลื่อน ผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป แต่ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย หัวใจของนนท์เต้นแรง เขารีบวิ่งฝ่าฝนออกไป มือเล็กๆของเขาจับแขนหญิงคนนั้นไว้แน่น คุณยายครับไม่เป็นไรนะครับ น้ำเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ หญิงชรามองหน้าเด็กชาย แววตาเธอสั่นไหว เธอพูดด้วยเสียงเบาช่วย ยายหน่อย นนท์ประคองเธอเข้าข้างทาง เขาถอดเสื้อกันฝนเก่าของตัวเองคลุมให้ แม้จะหนาวจนตัวสั่นแต่เขาไม่ลังเล รถคันหนึ่งจอดเทียบเข้ามา ชายคนขับในชุดสูทรีบวิ่งลงจากรถ คุณผู้หญิง เกิดอะไรขึ้นครับ ชายคนนั้นรีบพาหญิงชราขึ้นรถ หญิงชราหันกลับมามองนนท์ดวงตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เด็กน้อย เต้าช่วยชีวิตยายไว้ นนท์ยิ้มบางๆ น้ำฝนไหลผ่านแก้มผสมกับน้ำตาโดยไม่รู้ตัว เวลาผ่านไปหลายวัน เขากลับมาที่เพิงไม้หลังเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนั้นเคยช่วยใครไว้ รถหรูสีดำสนิทแล่นมาจอดหน้าชุมชนสลัม ประตูรถเปิดออกอย่างช้าๆ หญิงชราผู้มีใบหน้าคุ้นตาก้าวลงมา ผู้คนพากันมองด้วยความประหลาดใจ หญิงชราสวมชุดหรูหรา แต่สายตาเธอกลับอ่อนโยนและอบอุ่น เธอมองหาใครบางคนในกลุ่มเด็กข้างถนน จนสายตาเธอหยุดที่นนท์เด็กชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาไม่รู้ว่าควรหนีหรือยืนอยู่ตรงนั้น หญิงชราเดินเข้ามาช้าๆ ก่อนจะเอื้อมมือแตะไหล่ของเขาเบาๆ ยายตามหาหนูมาหลายวัน เต้าจำยายได้ไหม เสียงของเธอสั่น แต่นุ่มนวลราวกับลมอุ่นในหน้าหนาว นนท์พยักหน้าเบาๆ ครับ ยายคือคนที่ล้มกลางถนนวันนั้น หญิงชราน้ำตาคลอ เธอหยิบซองเอกสารหนาๆออกมาจากกระเป๋า นี่คือสิ่งที่ยายอยากมอบให้ เพื่อตอบแทนหัวใจของเด็กคนหนึ่ง มือของนนท์สั่นเมื่อรับซองนั้น เขาไม่รู้ว่าภายในคืออะไร แต่ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวในใจ อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงคนรอบข้างเบาลง โลกทั้งใบเหลือเพียงแค่เขาและหญิงชราคนนั้น หญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง จากนี้ไปชีวิตของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้นนท์รู้สึกทั้งตกใจและสับสน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาล ลมหายใจของนนท์ติดขัด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัว เขาก็มองซองในมืออย่างไม่เข้าใจ กระดาษหนาและมีตราสัญลักษณ์ประหลาดประทับอยู่ที่มุม หญิงชราเอื้อมมือมาแตะไหล่เขาเบาๆ เปิดดูเถอะลูก มันคือสิ่งที่เจ้าควรได้ น้ำเสียงของเธอสั่นแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน นนท์ค่อยๆเปิดซองนั้นออก มือสั่นจนกระดาษแทบหลุดร่วง ภายในมีเอกสารหลายแผ่นและซองเงินหนา พร้อมกับกระดาษอีกใบที่เขียนว่า ทุนการศึกษาเต็มจำนวนถึงระดับมหาวิทยาลัย ดวงตาของนนท์เบิกกว้าง เขาเงยหน้ามองหญิงชราด้วยความตกใจ ยาย นี่มัน หญิงชรายิ้มบางๆ ใช่แล้วลูกยายจะส่งเจ้าไปเรียนให้ไกลที่สุด เจ้าช่วยชีวิตยายไว้ทั้งที่ตัวเองยังต้องดิ้นรน เด็กแบบเจ้าน่าสมควรได้โอกาสดีๆในชีวิต น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ ดวงตาเปียกชื้นไปด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ นนท์ไม่สามารถพูดอะไรได้ เขารู้เพียงว่าร่างกายกำลังสั่นด้วยความตื้นตัน ภาพในหัวเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่เขาต้องทนอดทนหนาว เดินเท้าเปล่าเก็บขยะหวังเพียงเศษอาหารหนึ่งคำ ตอนนี้ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป หญิงชราหันไปบอกชายคนขับรถที่ยืนรออยู่ พาเด็กคนนี้ไปที่บ้านฉัน เสียงของเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น ผู้คนในชุมชนต่างพากันมอง เสียงซุบซิบดังไปทั่ว ไม่มีใครเชื่อว่าเด็กขอทานสกปรกคนนั้นกำลังจะขึ้นรถหรูและไปอยู่ในคฤหาสน์ของเศรษฐีนี ระหว่างทาง นนท์นั่งนิ่งบนเบาะหนังนุ่ม กลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมราคาแพงอบอวลไปทั่วรถ เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและอึดอัดในเวลาเดียวกัน ภาพแสงไฟจากถนนสาดเข้ามาในรถเป็นจังหวะ หัวใจของเขายังเต้นไม่เป็นสัม หญิงชรามองเขาผ่านกระจกหลังด้วยรอยยิ้มอบอุ่น อย่ากลัวไปเลยลูก ที่นี่เจ้าจะได้เริ่มต้นใหม่ เมื่อรถเลี้ยวเข้าไปในทางแคบของเขตชานเมือง ประตูเหล็กขนาดใหญ่ค่อยๆเปิดออก เสียงมอเตอร์ดังครืด เผยให้เห็นคฤหาสน์หลังมหึมาที่สว่างไสวราวกับวัง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับกระจก น้ำพุหินอ่อนกลางสวนพ่นน้ำขึ้นสูง กลิ่นดอกไม้ในสวนหอมอบอวลไปทั่วอากาศ นนท์รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ขณะมองเห็นพนักงานหลายคนวิ่งออกมาต้อนรับ หญิงชราเดินลงจากรถ ทุกคนโค้งคำนับด้วยความเคารพ คุณผู้หญิงกลับมาแล้วครับ เธอหันไปยิ้มให้เด็กชาย นี่คือแขกของฉันจัดห้องให้เขาอย่างดีที่สุด น้ำเสียงนั้นเด็ดขาดจนไม่มีใครกล้าปฏิเสธ นนท์เดินตามเธอเข้าไปในบ้าน พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบเมื่อเท้าเปล่าเหยียบลง กลิ่นสะอาดของสบู่และเครื่องหอมลอยอยู่ทั่วทุกมุม เขามองรอบๆด้วยความตะลึง เฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักงดงาม โคมระย้าคริสตัลเปล่งประกายเหนือศีรษะ หญิงชราหยุดตรงบันไดใหญ่ เธอหันมามองเขา ตั้งแต่นี้ไปเจ้าไม่ต้องนอนในเพิงเก่าอีกแล้ว ที่นี่คือบ้านของเจ้า คำพูดนั้นทำให้นนท์แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขารู้สึกถึงความอุ่นในอก ความรู้สึกที่ไม่เคยได้รับมาก่อน ความรักจากผู้ใหญ่ แต่ก่อนที่เขาจะตอบอะไร เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นบน แม่ครับ ใครมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงก้าวลงมา ใบหน้าคมเข้มแต่แววตาเย็นชา หญิงชราหันไปยิ้ม ลูกนี่คือเด็กที่ช่วยแม่ไว้วันนั้น ชายหนุ่มมองนนท์ตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เด็กสกปรกแบบนี้เหรอครับที่แม่จะเอาเข้าบ้าน หญิงชรานิ่ง รอยยิ้มของเธอจางหายไป อากาศในห้องเริ่มเย็นลงอย่างประหลาด นนท์รู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล หัวใจเขาเต้นช้าลง สายตาของชายหนุ่มคนนั้น เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุก และในวินาทีนั้นเอง เขาไม่รู้เลยว่า ชายคนนี้จะกลายเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตใหม่ของเขา สายตาคมของชายหนุ่มยังคงตรึงอยู่ที่นนท์แววตานั้นเย็นเฉียบเหมือนมีดบางเฉือนลึกเข้าไปในจิตใจ หญิงชราเอื้อมมือไปแตะแขนลูกชายเบาๆ พอเถอะเด็กคนนี้ช่วยชีวิตแม่ไว้จริงๆ ศักดิ์หันมามองแม่ด้วยสีหน้าขุ่น แม่รู้ไหมว่าการพาเด็กเร่ร่อนเข้ามาในบ้านแบบนี้มันเสี่ยงแค่ไหน เรามีทรัพย์สินมากมายใครจะรู้ว่าเขาจะมาด้วยเจตนาอะไร เสียงของเขาดังและหนักแน่น จนพนักงานในบ้านที่ยืนอยู่ข้างๆยังกล้าแต่ก้มหน้า หญิงชราไม่ตอบ เธอเพียงมองนนท์ด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วพูดเสียงเรียบ คนที่มองด้วยใจจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ศักดิ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแรง แล้วแม่จะเสียใจ เขาพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนจะหันหลังเดินขึ้นบันไดโดยไม่เหลียวกลับ ความเงียบปกคลุมทั่วห้องโถง ได้ยินเพียงเสียงฝนข้างนอกที่ตกกระทบกระจกเบาๆ หญิงชราหันมายิ้มให้เด็กชาย อย่าใส่ใจเขาเลยลูกศักดิ์ไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้าได้ทำให้ยายในวันนั้น เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงอบอุ่น คืนนี้เจ้าพักให้เต็มที่พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน พนักงานพาเขาไปยังห้องเล็กชั้นสอง เมื่อประตูเปิดออก นนท์ถึงกับตะลึง ห้องทั้งห้องสว่างด้วยไฟนุ่มนวล เตียงนุ่มขนาดใหญ่ปูผ้าสีขาวสะอาด ผ้าม่านผืนหนาปลิวไหวเบาๆตามแรงลมจากหน้าต่าง กลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์ลอยอ่อนๆในอากาศ เขาเดินเข้าไปช้าๆ ยกมือแตะหมอนนุ่มราวกับไม่เชื่อว่าของเหล่านี้เป็นของจริง หัวใจของเขาเต้นช้าแต่หนักแน่น นี่คือครั้งแรกที่เรามีที่นอนจริงๆ เขาพึมพำเบาๆจนแทบไม่ได้ยิน เด็กชายเอนตัวลงบนเตียง ดวงตาเริ่มปิดลง แต่ก่อนจะหลับสนิทเขาได้ยินเสียงประหลาดจากทางเดิน แกรก เสียงเหมือนประตูอีกห้องถูกเปิดเบาๆ เขาขมวดคิ้วลุกขึ้นนั่งนิ่งเงี่ยหูฟัง เสียงฝีเท้าเบาๆเคลื่อนไปตามทางเดิน จังหวะช้าแต่มั่นคง นนท์รู้สึกขนลุกโดยไม่รู้เหตุผล เขาเดินเข้าไปใกล้ประตู มองลอดช่องเล็กๆออกไป เห็นเพียงเงาของชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำกำลังยืนอยู่หน้าห้องหญิงชรา ชายคนนั้นก้มศีรษะลง และเสียงสนทนาเบาๆดังลอดออกมา ท่านผู้หญิงครับ ผมแน่ใจนะครับว่าเด็กคนนั้นใช่จริงๆเหรอ หญิงชราตอบเสียงเบา ใช่ เขาคือคนที่เราตามหามานาน เสียงนั้นทำให้นนท์หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เขาขมวดคิ้วไม่เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน หมายความว่ายังไง ตาหา เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ แต่ก่อนที่เขาจะได้คิดต่อ เสียงฝีเท้าชายในชุดสูทก็เริ่มหันกลับมา เดินตรงมาทางห้องของเขาอย่างช้าๆ นนท์รีบถอยหลังกลับไปที่เตียง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาคว้าผ้าห่มมาคลุมตัวไว้ พยายามหลับตาให้แน่นที่สุด เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าประตูห้องของเขา ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง เพียงไม่กี่วินาที แต่สำหรับนนท์มันยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นเบาๆ เด็กคนนั้นต้องไม่รู้ความจริงเด็ดขาด คำพูดนั้นเฉือนผ่านหัวใจของนนท์เหมือนมีดคม เขาแทบกลั้นหายใจ โลกทั้งใบดูเหมือนหยุดหมุน ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินจากไป เหลือเพียงความเงียบที่กดทับอากาศในห้องจนแน่นอึดอัด นนท์นอนนิ่ง แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ความจริงอะไร ทำไมต้องปิดบัง เขาหมายถึงใครกันแน่ แสงฟ้าแลบสว่างวาบนอกหน้าต่าง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนกระจกสั่น และในจังหวะนั้นเอง นนท์มองเห็นบางสิ่งสะท้อนในกระจกเงาตรงมุมห้อง เงาร่างสีดำกำลังยืนอยู่หลังม่านที่ปลิวไหวเบาๆ เงาร่างนั้นยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่แสงฟ้าแลบครั้งต่อมาเผยให้เห็นเค้าโครงบางอย่าง ร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีดำ หมวกทรงแหลมบดบังใบหน้า มีเพียงแววตาเย็นเฉียบสะท้อนแสงจางๆจากหน้าต่าง นนท์ตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วง เสียงหัวใจดังตึก ตึก ตึ ดังในหูของเขาเอง เขาพยายามบังคับตัวไม่ให้ส่งเสียง แต่แรงสั่นจากมือไม่อาจหยุดได้ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เขาพูดเสียงเบาแทบเป็นกระซิบ ม่านขยับอีกครั้ง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก้าวออกมาจากเงามืด ชายในชุดดำค่อยๆเดินเข้าใกล้ ในมือเขาถือบางสิ่งที่แวววาวสะท้อนกับแสงฟ้าแลบ มันคือกุญแจ เสียงกุญแจตกกระทบพื้นดังกริก ความเงียบกลับมาอีกครั้ง นนท์หายใจติดขัดเขาเริ่มถอยหลังช้าๆ แต่จู่ๆเสียงประตูห้องก็เปิดออกอย่างแรง ตึงหญิงชรายืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ออกไป เธอตะโกนเสียงแข็งใส่ชายชุดดำ ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้เขารู้ตอนนี้ ชายคนนั้นชะงัก เขาก้มศีรษะเล็กน้อยก่อนจะถอยออกไปโดยไม่พูดสักคำ เงาร่างของเขาหายไปในความมืดหลังประตูปิดลง หญิงชราหันกลับมามองนนท์ใบหน้าของเธอยังซีดเธอพยายามฝืนยิ้ม ขอโทษนะลูกยายไม่อยากให้เจ้าตกใจ นนท์กลืนน้ำลาย เสียงในลำคอแห้งผาก เมื่อกี้เขาเป็นใครครับยาย หญิงชราเงียบไป เธอมองเขาอยู่นานก่อนจะเอ่ยเบาๆ คนของยายเอง เขามีหน้าที่ปกป้องบางสิ่งไว้ บางสิ่ง ใช่บางสิ่งที่เกี่ยวกับเจ้า หัวใจของนนท์หยุดเต้นไปชั่วขณะ หมายความว่าไงครับยาย เกี่ยวกับผม หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ เธอยกมือแตะผมของเด็กชายเบาๆ วันนั้น วันที่เจ้าช่วยยายไว้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ น้ำเสียงของเธอสั่น เธอหันหน้าไปทางหน้าต่างเหมือนไม่กล้ามองตาเขา ยายเฝ้าตามหาเด็กคนหนึ่งมานานหลายปี เด็กที่มีแผลเป็นรูปพระจันทร์บนข้อมือขวา นนท์เบิกตากว้าง เขารีบมองข้อมือตัวเอง และในทันทีที่ปลายสายตาเห็น หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น แผลเป็นเล็กๆรูปโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยวอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาเคยคิดว่ามันเป็นเพียงรอยจากอุบัติเหตุสมัยเด็ก แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่หญิงชราคนนี้ตาหา หญิงชราหันกลับมามอง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไทย เจ้านี่แหละคือคนที่ยายตาหา เจ้าเป็นหลานของยาย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ นนท์อ้าปากค้าง เสียงในหูอื้อจนแทบไม่ได้ยินสิ่งรอบข้าง หลาน ของยาย เขาพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ หญิงชราพยักหน้าเบาๆ ยายคิดว่าเจ้าตายไปตั้งแต่ยังเล็ก วันนั้น วันที่บ้านของลูกสาวยายถูกไฟไหม้ ทุกคนในหมู่บ้านบอกว่าไม่มีใครรอด แต่ยายไม่เคยเชื่อ เธอกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ยายจ้างคนตามหาเจ้ามาตลอด 20 ปี จนกระทั่งวันนั้น วันที่เจ้าวิ่งเข้ามาช่วยยายกลางถนน นนท์นั่งนิ่ง ร่างของเขาชาไปทั้งตัว เสียงฝนข้างนอกเหมือนหายไปจากโลก เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ หญิงชราเดินเข้ามากอดเขาแน่น ไม่ต้องกลัวแล้วลูกยายอยู่ตรงนี้ เจ้าไม่ต้องหนาวไม่ต้องหิวไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป แขนของเธอสั่น แต่วงแขนนั้นอบอุ่นอย่างที่นนท์ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน เงาของชายในชุดดำที่ยืนอยู่หลังประตู ยังคงจับตาดูอยู่เงียบๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบาๆ ท่านครับ ยืนยันแล้วเด็กคนนั้นคือเป้าหมาย ปลายสายตอบกลับด้วยเสียงทุ้มต่ำและเยือกเย็น ดีมาก จงเฝ้าไว้ให้ดี อย่าให้หญิงแก่คนนั้นรู้ว่า หลานของเธอไม่ได้อยู่ในความปลอดภัยอีกต่อไป เสียงสายฝนข้างนอกยังคงตกกระหน่ำ แต่ภายในคฤหาสน์กลับเงียบงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ชายในชุดดำวางโทรศัพท์ลงอย่างระมัดระวัง สายตาเขาจับต้องไปยังประตูห้องของหญิงชรา สีหน้าไร้อารมณ์แต่ในแววตากลับแฝงความเยือกเย็นน่าขนลุก เขาหันหลังเดินช้าๆผ่านทางเดินที่มีแสงไฟสลัว ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนกำลังนับเวลาถอยหลังสู่อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ในห้อง นนท์ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในอ้อมกอดของหญิงชรา หัวใจของเขายังสั่นไหวด้วยทั้งความดีใจความกลัวและความสับสน ยาย เสียงของเขาเบาเหมือนลมหายใจ ถ้าผมเป็นหลานของยายจริงๆแล้ว ทำไมยายถึงไม่ตามเจอผมเร็วกว่านี้ หญิงชราเม้มริมฝีปากแน่น เธอหลุบตาลงมือสั่นเล็กน้อย เพราะมีใครบางคนที่ไม่อยากให้เจ้ากลับมา คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่เหมือนคมมีดเฉือนกลางอากาศ ทำให้นนท์เย็นวาบไปทั้งตัว ใครครับ หญิงชราเงียบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนยังคงตกพรำ สายฟ้าแลบวาบสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัว เจ้าจะได้รู้ แต่ไม่ใช่คืนนี้ เธอเอื้อมมือมาลูบศีรษะของเขา พักผ่อนเถอะลูกพรุ่งนี้เช้ายายจะเล่าให้ฟังทั้งหมด น้ำเสียงนั้นอบอุ่นแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่นนท์สัมผัสได้ ความกังวล และความกลัว หญิงชราเดินออกจากห้อง เสียงประตูปิดเบาๆตามหลัง เหลือเพียงความเงียบและเสียงฝนที่สาดกระจก นนท์นั่งมองแผลเป็นบนข้อมือของตัวเอง นิ้วเล็กๆลูบมันเบาๆ หลานของเศรษฐีใหญ่ ทั้งที่เราเคยนอนในสลัม เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ในใจลึกๆเขารู้สึกบางอย่างไม่ปกติ ตั้งแต่เห็นชายชุดดำคนนั้น ตั้งแต่ได้ยินเสียงสนทนาลึกลับคืนนั้น เสียงนาฬิกาโบราณในโถงใหญ่ดังติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก เหมือนกำลังนับเวลาสู่เหตุการณ์บางอย่าง กลางดึก เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้งหน้าห้องของเขา นนท์สะดุ้งลุกขึ้นทันที เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูอย่างระวัง แต่คราวนี้ไม่มีเงาคน มีเพียงซองจดหมายสีดำถูกสอดเข้ามาใต้ประตู เขาก้มลงเก็บ ซองนั้นไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงตราประทับรูปงูพันไม้เท้า ตราที่ดูเย็นเยียบจนนนท์รู้สึกหนาววาบ เขาเปิดออกช้าๆ ข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษแผ่นเดียว มีข้อความเขียนด้วยหมึกสีแดง อย่าเชื่อผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ใช่ยายของเจ้า มือของนนท์สั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก เขาอ่านซ้ำอีกครั้ง ตัวอักษรแดงนั้นดูเหมือนจะซึมผ่านกระดาษ เหมือนเลือด เขาหันมองรอบห้อง ทุกอย่างเงียบ แต่ความรู้สึกว่ามีใครกำลังจ้องอยู่ไม่หายไป ลมจากหน้าต่างพัดม่านให้ปลิว และเสียงบางอย่างดังมาจากใต้เตียง เสียงโลหะกระทบพื้นเบาๆ นนท์ค่อยๆก้มลง แสงจากฟ้าแลบส่องลอดเข้ามาใต้เตียง เผยให้เห็นกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง ปิดสนิทด้วยกุญแจสนิมจับ บนฝากล่องมีอักษรสลักไว้จางๆ นชเขาเพ่งมอง หัวใจเต้นแรง นั่นคืออักษรย่อของชื่อเขานนท์ชัยภักดี มือของเขาเย็นเฉียบ เขารู้สึกได้ว่า ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผยออกมา แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสกล่องนั้น เสียงประตูหลังห้องดังแอดเบาๆ เหมือนมีใครเปิดเข้ามาช้าๆ เงาร่างสูงใหญ่ทอดยาวบนพื้นห้อง และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความมืด ข้าเตือนแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเปิดกล่องนั้น เสียงนั้นต่ำแหบและเต็มไปด้วยแรงกดดัน จนเด็กชายตัวแข็งทื่อ ดวงตากลมโตเบิกกว้าง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง ชายชุดดำคนเดิม ยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับแววตาที่ไม่ใช่ของคนธรรมดาอีกต่อไป เสียงฝนที่เคยตกกระทบหลังคาเบาๆบัดนี้กลับฟังดูห่างออกไป เหมือนโลกภายนอกถูกตัดขาดออกจากห้องนี้โดยสิ้นเชิง ชายในชุดดำยืนอยู่กลางแสงสลัวจากหน้าต่าง น้ำฝนที่เกาะตามเสื้อสูทของเขาหยดลงสู่พื้นหินอ่อน เสียงหยดน้ำดังติ๋ง ติ๋ง เป็นจังหวะที่ทำให้นนท์แทบกลั้นหายใจ เงาใบหน้าภายใต้หมวกของเขาขยับเล็กน้อย เพียงแสงฟ้าแลบวาบเดียวนนท์ก็เห็นแววตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แววตาที่เหมือนมีไฟลุกอยู่ข้างใน เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงของเขาทุ้มต่ำเย็นจัด เจ้าไม่เข้าใจว่าบ้านหลังนี้ซ่อนอะไรไว้ นนท์ถอยหลังทีละก้าวมือกำเสื้อไว้แน่น คุณ หมายความว่าอะไรครับ ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น ชายชุดดำหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะแผ่วราวกับลมพัดผ่านหลุมศพ พระเจ้ากำลังอยู่ในบ้านของคนที่ไม่ใช่ครอบครัวของเจ้า ประโยคนี้ทำให้หัวใจของนนท์หยุดเต้นชั่วขณะ แต่หญิงคนนั้นบอกว่าเธอเป็นยายของผม ยายงั้นหรือ ชายชุดดำพูดช้าๆ ถ้าเธอคือยายของเจ้า งั้นเจ้าลองถามเธอดูสิว่าคืนที่บ้านของแม่เจ้าถูกไฟไหม้ใครเป็นคนจุดไฟนั้น เสียงของเขาเย็นเยียบ แต่ทุกถ้อยคำกลับคมและหนักราวกับหินถ่วงใจ นนท์นิ่งงันดวงตาเบิกกว้าง คุณหมายความว่ายายผม ชายชุดดำไม่ตอบ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวหนึ่ง เงาของเขาทาบเต็มพื้นห้องจนมืดสนิท ข้าเตือนเจ้าแล้วอย่าเปิดกล่องนั้น เขาพูดด้วยเสียงต่ำ สิ่งที่อยู่ในนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาล และไม่มีวันหวนกลับมาเหมือนเดิมอีก แต่ยิ่งเขาพูด หัวใจของนนท์ยิ่งเต้นแรงขึ้น ความอยากรู้กลัวและความสับสนปะปนกัน เหมือนบางสิ่งกำลังผลักให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ มือของเขาสั่น แต่เขาก็ยื่นมันออกไปแตะกล่องไม้ตรงหน้า อย่า เสียงชายชุดดำตะโกนขึ้นพร้อมก้าวเข้ามา ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นฟ้าแลบส่องเข้ามาอีกครั้ง และสายฟ้าผ่าลงใกล้คฤหาสน์จนพื้นสะเทือน เสียงระเบิดดังครืน ไฟทั้งห้องดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองคน และเสียงฝนที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ นนท์เกื้อมือไปเปิดกล่องอย่างรวดเร็ว ฝาไม้เปิดออกด้วยเสียงแอด ภายในมีเพียงผ้ากำมะหยี่สีแดงห่อบางสิ่งไว้ เขาค่อยๆคลี่ผ้าออก และสิ่งที่อยู่ในนั้น คือล็อกเก็ตทองเก่าที่สลักชื่อไว้ด้านหลังว่าชนกพัฒน์ชื่อแม่ของเขา ดวงตาของนนท์เริ่มสั่นระริก แม่ เขาพึมพำเสียงสั่น แต่ก่อนที่เขาจะได้จับมัน ชายชุดดำผลักเขาลงกับพื้นแรงจนหัวกระแทก ข้าบอกแล้วว่าอย่าแตะมัน เสียงของเขาไม่ได้เหมือนมนุษย์อีกต่อไป ฟังดูแผ่วแหบและก้องสะท้อนในอากาศ เหมือนพูดออกมาจากที่ว่าง เมื่อไฟฉายเล็กๆในมือเขาส่องสว่าง นนท์เห็นใบหน้าชัดเจนเป็นครั้งแรก ครึ่งหนึ่งของใบหน้านั้นไม่ใช่เนื้อคน แต่เป็นรอยไหม้ดำคล้ำเหมือนถูกเผามาจากไฟ และตาข้างหนึ่ง คือดวงตาสีแดงเรืองแสงเหมือนถ่าน เด็กชายร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ ข้าคือคนที่อยู่ในคืนนั้น คืนที่ไฟเผาทุกอย่างของเจ้า เสียงนั้นสั่นสะท้านหัวใจ และข้าคือคนที่ช่วยเจ้าออกมาจากเปลวไฟนั้นก่อนที่เธอ ยายของเจ้าจะสั่งให้ทุกอย่างหายไป เลือดในร่างของนนท์เย็นเฉียบ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ชายคนนั้นยื่นมือออกมาช้าๆ เจ้าต้องหนีไปจากที่นี่ก่อนที่เธอจะรู้ว่าเจ้าจำได้ ทันใดนั้นเสียงประตูดังปัง หญิงชราปรากฏตัวที่หน้าห้อง ในมือถือปืนสั้นสีเงินเงาวับ มากเกินไปแล้ว เสียงของเธอเย็นและเรียบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยแววโกรธ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแตะต้องเด็กคนนั้น ชายชุดดำค่อยๆหันไปมอง ท่านผู้หญิง เขาต้องรู้ความจริง หญิงชราส่ายหน้า ความจริงนั่นมันไม่จำเป็นสำหรับเขาอีกแล้ว แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นในทันที ปัง แสงไฟแลบว่า กลิ่นดินปืนคละคลุ้งในอากาศ และเลือดหยดแรกก็สาดลงบนพื้นข้างตัวนนท์ควันจากกระบอกปืนยังคงลอยคลุ้งอยู่กลางอากาศ เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเพียงเสียงเดียวที่ยังคงดังอยู่ในห้อง นนท์ตัวแข็งทื่อ สายตาจับจ้องไปที่ชายชุดดำซึ่งค่อยๆทรุดตัวลง เลือดสีแดงเข้มค่อยๆซึมไหลจากอก แต่ในแววตานั้นยังคงมีรอยยิ้มบางๆของความโล่งใจ เจ้าปลอดภัยแล้ว เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่อย่าลืมสิ่งที่ข้าเล่า เธอไม่ใช่คนที่เจ้าคิดว่าเป็น ร่างของชายชุดดำล้มลงแน่นิ่ง เหลือเพียงเงาและกลิ่นควันจางๆที่ลอยหายไปกับลม หญิงชราวางปืนลงบนโต๊ะอย่างใจเย็น เธอหันมามองนนท์ด้วยสายตานิ่งสนิท หนูไม่ต้องกลัวนะยายทำไปเพราะรัก คำพูดนั้นทำให้เด็กชายสั่นสะท้าน รักงั้นเหรอครับ แล้วทำไมแม่ผมถึงต้องตาย หญิงชราหลับตาช้าๆ น้ำตาไหลรินลงมาพร้อมเสียงสะอื้นที่สั่นเบา เพราะยายกลัวจะสูญเสียทุกอย่าง ยายคิดว่าเงินจะซื้อความสุขได้ แต่เปลวไฟวันนั้น มันเอาทุกอย่างไปจากยายจริงๆ เธอค่อยๆทรุดลงกับพื้น มือเหี่ยวย่นเกื้อมไปจับมือลูกหลานเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ ยายไม่เหลือใครแล้วนนท์มีแค่เจ้าที่ยังอยู่ นนท์มองหญิงชราอยู่ครู่หนึ่ง ในหัวใจของเขามีทั้งความโกรธความกลัวและความสงสาร แต่เมื่อเห็นรอยน้ำตาบนใบหน้าเหี่ยวย่นนั้น เขากลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ลึกกว่า คือความเข้าใจ เขาก้มลงเก็บล็อกเกตทองขึ้นมา ภายในมีภาพเก่าของแม่เขาในวัยสาวยืนเคียงข้างหญิงชราผู้เดียวกัน รอยยิ้มในภาพนั้นอบอุ่น แตกต่างจากความเย็นชาของหญิงตรงหน้าในตอนนี้ นนท์ปิดล็อกเก็ตแน่น ยายครับ ผมจะไม่หนี แต่ผมก็จะไม่อยู่ที่นี่ต่อไป หญิงชราเงยหน้ามองด้วยดวงตาแดงก่ำ หนูจะไปไหน ไปตาหาชีวิตของผมเอง ไปเริ่มใหม่ โดยไม่ต้องมีความลับ เขาหันหลังให้เธอ เสียงฝนยังคงตกพรำ แต่ครั้งนี้มันไม่เย็นชาเหมือนเดิม ขณะก้าวออกจากคฤหาสน์หลังนั้น ฟ้าแลบครั้งสุดท้ายส่องให้เห็นภาพหญิงชรานั่งอยู่ท่ามกลางความมืด ในมือของเธอยังถือปืนไว้แน่น แต่ใบหน้ากลับสงบราวกับยอมรับกรรมที่ตัวเองสร้าง ส่วนนนท์เดินฝ่าฝนออกไปสู่ถนนสายยาว ล็อกเก็ตทองในมือเขาเปล่งแสงสะท้อนกับฟ้า เหมือนสัญญาณของชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เขารู้แล้วว่าบางครั้ง ความจนไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมให้อภัย และในคืนนั้นเอง เด็กชายที่เคยจนที่สุดในเมือง ได้กลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหัวใจอย่างแท้จริง